สวัสดีครับ เพื่อนเกษตร ท่านใดที่อยากจะปลูกผักเพื่อสร้างรายได้ วันนี้ผมมีผักชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะมาแนะนำซึ่งคนปลูกกันน้อย ปลูกแล้ว รายได้ดีตลอดทั้งปีนะครับ สาเหตุที่คนปลูกกันน้อยก็เนื่องจากว่าหาต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพดีๆค่อนข้างยากนะครับ ทำให้พี่น้องชาวเกษตร หันไปปลูกผักอายุสั้น เช่นคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งผักชี เพราะว่าปลูกง่ายได้เงินไว แต่ราคาก็ผันผวนตลอดทั้งปีนะครับ ทำให้ผักกุยช่ายมีราคา วันนี้ผม จะ มาเล่าให้ฟังนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับการขยายพันธุ์กุยช่าย เพื่อศึกษาเป็นแนวทางนะครับ ผมเริ่มเพาะเมล็ดขยายพันธุ์กุยช่ายตั้งแต่ปี 2561 นะครับ หลังจากที่ผมได้รื้อแปลงกุยช่ายทั้งหมดนะครับ เพื่อ หาพื้นที่ปลูกใหม่ เนื่องจากเจ้าของต้องการใช้พื้นที่นะครับ เพราะว่าผมเช่าเขาทำอยู่ เมื่อคัดต้นพันธุ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ต้นพันธุ์กุยช่ายที่ดีที่สุดไม่ถึง 1 กิโลนะครับ จากการขยายมา 4 ปีกว่าๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็คิดว่าผมประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับ ที่ผมปลูกกุยช่ายได้คุณภาพดีต้นใหญ่ใบสวยน้ำหนักดีนะครับ แต่หลังจากนั้นกุยช่ายก็เริ่มมีปัญหานะครับ ไม่ได้คุณภาพ กุยช่ายแตกกอไวต้นเล็กใบสั้นน้ำหนักเบานะครับ ผมได้หาทางแก้ไขทุกวิถีทางนะครับ ตั้งแต่ เทคนิควิธีการปลูกต่างๆ การนำดินไปตรวจ ดูแลเรื่องน้ำ เรื่องธาตุอาหาร เรื่องแสงแดดนะครับ เรื่องความร้อน เรื่องฝนนะครับ รวมทั้งปรึกษาหาความรู้จากผู้ที่ปลูกกุยช่ายมืออาชีพอีกหลายคนนะครับ ในที่สุดก็เจอต้นเหตุของปัญหานะครับ ผมเชื่อว่าผู้ที่ปลูกกุยช่ายมือใหม่หลายๆคน ก็จะต้องเจอปัญหาคล้ายๆผมนะครับ ปัญหาคือ เมล็ดพันธุ์นะครับที่ซื้อมาจากร้านค้าไม่มีความสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้มีคุณภาพทุกเมล็ด ใน 100 เมล็ดอาจจะมี เมล็ดที่สมบูรณ์สัก 4-5 เมล็ดนะครับ และ พี่น้องชาวเกษตรผู้ที่ปลูกรวมทั้งผมด้วยนะครับ ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับว่า เมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมามีคุณภาพดีไม่ดีแค่ไหนนะครับ นอกจากผู้ผลิตหรือนักวิชาการชั้นสูงนะครับ ที่มีความรู้ มีเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจสอบราคาเป็นแสนเป็นล้าน เกษตรธรรมดาอย่างผมก็หมดสิทธิ์ที่จะรู้นะครับ แต่ก็ยังมีโอกาสนะครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่น้องเกษตร ทุกคนนะครับ ถ้าตั้งใจจริงๆยังไงก็ต้องทำได้นะครับ ผมเริ่มเพาะเมล็ดพันธุ์กุยช่ายตั้งแต่ปี 61 นะครับ ตั้งแต่ต้นกุยช่ายเท่าเส้นด้ายเย็บผ้านะครับ ย้ายต้นพันธุ์ปลูกทุกๆ 4-5 เดือน บางทีก็เป็นปีนะครับ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ หรือแปลงปลูกแล้วปลูกอีกนะครับ ล้มลุกคลุกคลานนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ สุดท้ายต้องขอบคุณเจ้าของที่นะครับ ที่ทำให้ผมต้องรื้อแปลงกุยช่ายทั้งหมด เพื่อที่ จะหาที่ปลูกแห่งใหม่นะครับ ผมคัดต้นพันธุ์กุยช่ายที่ดีที่สุดได้กุยช่ายไม่ถึง 1 กิโลนะครับ จากต้นพันธุ์ทั้งหมดประมาณ 80 กิโล เพื่อที่จะนำไปขยายพันธุ์ต่อที่เห็นเป็นคุณภาพดีที่สุดแล้วนะครับ ความสำเร็จก็รออยู่ข้างหน้านะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ